สวัสดีครับ อยู่กับช่างจำเป็นนะครับ วันนี้ก็ Ford everest สองจุดสอง นะ มีปัญหา มีเสียงดังที่บริเวณ ด้านหลังประตูท้ายนะครับ ก็พบปัญหาคือตัวล็อกด้านหลังมันสั่นสะเทือนนะครับ มันหลวมนะครับ ก็ทำการรื้อนะครับรื้อตัวครอบด้านหลังออกนะครับอันนี้ด้วยการงัดนะครับ เริ่มจากงัดตัวด้านกลางตรงกลางก่อนนะครับ แล้วก็งัดดึงออกได้เลย ดึงตรงๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างมีสองชิ้นนะครับ ก็ดึงออกมาเลยนะครับ ต่อมาก็นะครับ เพราะมันเป็นจุดด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้เราต้องเริ่มจาก การ ถอดตรงมือจับก่อนนะครับ มือจับก็ใช้ ตัวที่งัดเป็นพลาสติกนะครับ งัดจากด้านในนะครับ งัด สอดเข้าไป พยายามสอดเข้าไปได้จะแข็งๆนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะง้างออกมา เราก็ใช้ค่อยๆแงะออกมานะครับ ก็จะออก ก็จะเจอน็อตสองตัวนะครับ เป็นไขควงแฉกนะครับ หมุนออกมานะครับสองตัวเลย เราก็จะสามารถถอดมือจับออกมาทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ มาค่อยๆดึงตัวแผงตัวใหญ่เลยสีดำเนี่ยครับดึงออกมานะครับ ดึงออกมาตรงๆเลยนะครับ ก็จะเจอน็อต สามตัวนะครับ ตรงจุดที่ชี้เลยนะครับ ก็หมุนให้แน่นนะครับ ก็เสร็จแล้วมันก็จะแน่นกลับมาที่เดิม ก็จะไม่มีเสียงนะครับ ผม ก็ เผื่อเพื่อนๆเจอปัญหานะครับ ขอบคุณครับ